สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาลองเฮ็ดทดลองปุ๋ยสังเคราะห์แสงเนาะ ตัวไก่น้อยก็มาวนขนาดตัวไก่นี่โคตรขี้ดื้อเลย ตัวเฮ็ดปุ๋ยสังเคราะห์แสงเนาะเพื่อรดต้นผักของเฮาเนาะ ตัวอยู่ในสวนเพื่อให้ต้นผักมีความเขียวงามและแข็งแรงเนาะ ตัวน้ำก็ได้ไปเอาน้ำอยู่ที่ว่าเป็นน้ำจานเนาะ บ่ได้เอาน้ำประปาเนาะ เอาน้ำประปามันอาจจะบ่เป็นเนาะเวลาเนาะ ได้เอาน้ำสร้างหรือว่าน้ำมาจากห้วยน้ำเนาะ ที่ว่าได้ไปบรรจุมาปะไว้ประมาณ สิบห้า ตุกเนาะ ตัวส่วนประกอบในการเฮ็ดปุ๋ยสังเคราะห์แสงว่ามีไข่ไก่แล้วก็แป้งนัวแล้วก็น้ำปลาเนาะ เราบ่ใส่น้ำปลาก็ได้เนาะ เอาแต่ไข่ไก่กับแป้งนัวก็ได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ใส่น้ำปลา ลองทดลองใส่น้ำปลาเนาะ ตามสูตรที่ว่าเคยเบิ่งคลิปมาเนาะ อันนี้หั้นถือว่าไข่หนึ่งหน่วย แป้งนัวหนึ่งบ่วงเนาะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งบ่วงเนาะ ส่วนผสมเนาะ คันว่าเฮ็ดหลายตุกก็ไข่สามหน่วยบ่ แป้งนัวสามบ่วง แล้วก็น้ำปลาสามบ่วงเนาะ อันนี้ก็ส่วนประกอบ หลังจากตีไข่กับน้ำปลาแป้งนัวให้มันเข้ากันแล้ว แล้วก็มาหายใส่ตุกเนาะ หายใส่ตุกแล้วก็หายใส่ตุกหมด แล้วก็มาเขย่าตุกให้มันละลายเข้ากันเนาะ เพื่อมันเป็นฟองสีขาวขึ้น หลังจากละลายแล้ว แล้วก็ไขฝาออกให้มันลมเนาะ หรือว่าเป็นอายแก๊สหั้นออก หลังจากนั้นแล้วก็นำเอาไปตากแดดเนาะ ว่าระยะการเวลาที่ว่าเอามานำใช้ สิบเจ็ดหายี่สิบเอ็ด วันเนาะ จะเป็นน้ำใสเนาะ คันว่าเอาน้ำประปาเฮ็ดมันจะบ่เป็นเนาะ มันอาจจะเอาน้ำสางหรือว่าน้ำห้วยที่ว่ามันบ่มีที่ว่าหินสุมหรือว่าแมงต่างๆเนาะในการปนเปื้อนมา มาเฮ็ดมันจึงเป็นเนาะ ตัวผ่านมาก็เฮ็ด สี่ห้า ตุก ตอนนี้ลองเฮ็ด สิบห้า ตุกเนาะ ว่ามันสิเป็นบ่ แต่ว่าเป็นแล้วก็คลิปต่อไปจะถ่ายเบิ่งมันเดี๋ยวสิออกเป็นสีแดงเนาะ ปุ๋ยสังเคราะห์แสง สิบเจ็ดหาสิบห้า วัน สิบเจ็ดหายี่สิบเอ็ด วันเนาะ ที่ว่ามันจะกลายเป็นสีแดง หลังจากใส่ตุกแล้ว แล้วก็มาแกะสติกเกอร์ตุกออกเพื่อไปตากแดดให้มันเก็บแสงแดดได้ดีเนาะ เพื่อบ่ให้มันมีหุ่มแล้วก็มีตัวบังแสงแดดเนาะ เพื่อติดตามคลิปต่อไป.